สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันพุธนะครับที่ 14 นะครับเมษายนครับ 2021 นะครับ วันนี้นะครับก็นะครับตามคำเรียกร้องนะครับหลายท่านนะครับ ทั้งนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 แล้วก็ FC ผมนะครับบอกว่าช่วยจัดให้หน่อยนะครับ BNB ADA แล้วก็ VET นะครับ VET นะครับวันนี้มาจัดให้นะวันนี้จะไม่ดูกราฟนะครับ เพราะว่ากราฟเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ากำลังบินนะครับกำลังบินกันทุกตัวแล้วก็เป็น uptrend momentum นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับรวบรัดนะครับ เข้าตรงประเด็นเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าพลาดครับวันนี้ 3 เหรียญนี้ครับ ADA BNB แล้วก็ VET VeChain นะครับ วันนี้ครับผมจะมาฟันธงราคาเลยครับ ราคาเป้าหมายของปีนี้ เอาแบบเป๊ะๆวันนี้โค้ชทันจะมาฟันธงนะครับ อย่าพลาดครับเพื่อนๆ อ่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ทักทายมาคุยกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาช่องของผมครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ครับ แล้วก็กระดิ่งด้านขวามือนะครับ เพื่อเพื่อนๆทุกท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะครับ ปัจจัยพื้นฐาน และก็ในด้านของ Technical Analysis ครับ เอาละครับ ไปดูเหรียญแรกกันก่อนครับ วันนี้ขอฟันธงครับ ตามลำดับเลยครับ เอาพี่ใหญ่ก่อนเลยครับ สุดฮอตตอนนี้ครับ BNB นะครับ BNB ของเรานั่นก็คือ Binance นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ เทรดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ 563 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ เมื่อวานก็ลงมาประมาณ 7%นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Market Cap อยู่ที่ 86 billion นะครับ US ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะผมก็คือใครที่ติดตามผมเนี่ยจะเห็นว่าผมทำคลิปมาน่าจะประมาณ 2 เดือนที่แล้วเนาะวิเคราะห์ว่า ปีนี้น่าจะได้เห็นราคาที่ 300ถึง600 ซึ่งตอนนี้เขาก็เรียบร้อยนะครับ 600ทำไปแล้วนะครับ new time high ทำไปเรียบร้อย ตอนนี้ย่อตัวกลับมาทำไป 600 กว่าแล้วด้วยนะเพราะนั้นสิ่งที่ผมคำนวณไว้คาดเดาไว้นะคาดคะเนไว้เนี่ยถือว่าเกินความคาดหมายของผมไปเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นขอมาฟันธงอีกครั้งหนึ่งสำหรับ BNB นะเพราะว่าทะลุเป้าหมายแล้วหลายท่านก็เรียกว่า happy กันสุดๆนะครับทั้งเก็บสั้นทั้งถือยาวกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าสำหรับปีนี้ BNB เราประสบความสำเร็จแล้วในจุดๆหนึ่งนะครับผมดังนั้นเป็นเหรียญที่อยู่ใน list ผมอยู่แล้วนักเรียนรุ่น1รุ่น2ทราบดีนะเพราะนั้นรุ่น1ของผมเนี่ยเมื่อคืนก็คุยกับหลายท่านนะใครที่เรียนรุ่น1กับผมมาเนี่ยผมบอกได้เลยนะอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะครับพอร์ตนะครับทำกำไรเกิน1ล้านบาทไปแล้วหลายท่าน นี่คือนักเรียนรุ่นที่1ผมนะครับ <laughs> เมื่อวานเช็คพอร์ตกันมานะครับ หลายท่านนะครับ เกินนะครับทำกำไร เกิน 1 ล้านบาทกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับนักเรียนรุ่นที่ 1 ส่วนรุ่นที่ 2 ผมก็เชื่อหลายท่านที่คุยกับผมทั้งหลังไมค์นะหลายท่านนะก็สงวนสิทธิ์สงวนชื่อนะไม่อยากเพราะว่าผมต้องเก็บความรักของแต่ละท่านไว้เนาะแต่ก็สามารถบอกและเป็นนัยยะได้ว่ารุ่น 2 ก็ไม่ธรรมดานะรุ่น 2 เนี่ยหลายท่านก็เกินหลักล้านแล้วเช่นกันบาทนะครับหลักบาทหลายท่านเนี่ยทำอะไรเกิน 100% ของพอร์ตตัวเองไปด้วยนะบางท่านเนี่ยเกิน 100% ไปเรียบร้อยแล้วนะบางท่านเนี่ยไปถึง 200% แล้วก็มีนะเพราะฉะนั้นล้านบาทเนี่ยหลายท่านครับในรุ่น2เนี่ยทำกันไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ากลยุทธ์ที่ผมวางให้ตั้งแต่รุ่น 1 และรุ่น2เนี่ย นะครับ ทำเรียกสร้างผลลัพธ์ได้จริงอันนี้ต้องคุยแบบตรงไปตรงมาเนอะไม่อวยแล้วก็ไม่ได้โชว์นะครับไม่ได้ show off อันนี้คือความสัตย์จริงนะครับอันนี้ครับเพราะฉะนั้นมาวิเคราะห์ต่อนะเพราะนั้นใครที่ถือเหรียญ BNB มาตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่รุ่น1ที่ผมสอนมาหรือเพิ่งเข้ามาเรียนกับผมในรุ่น2เนี่ยต้นปีเนี่ยก็สร้างกำไรกันไปเรียกว่าไม่ธรรมดาครับเกิน 100% กันแล้วสำหรับ BNB นะครับเรียกว่านะเพราะนั้นผมขอมาฟันธงอีกรอบเป็นรอบที่2นะครับวันนี้ BNB ครับสูตรการคำนวณของผมนะครับแน่นอนครับเขาต้องขึ้นไปทำลายนะครับเอา all time high อีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้เลยครับบอกได้เลยนะครับว่านะครับ ผมจะไม่ดูกราฟนะวันนี้เราจะไม่มาดูเรื่องกราฟนะครับเพราะว่าเขายังเป็น up trend อยู่นะครับเพราะนั้นก็สูตรผมนักเรียนรุ่น1 2ก็ทราบดีใครจะเข้าซื้อเพิ่มก็ไปตั้ง short รอที่เลเวล1นะครับใครจะทำ DCA ก็สามารถทำได้ตามความพอใจนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาเจาะและจะฟันธงเลยครับการคำนวณราคานะครับอย่างที่ผมทำมาครั้งที่แล้วเนี่ยง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถคิดตามผมได้เพราะนั้นผมยังเชื่อมั่นว่า BNB นะครับยังสามารถไปต่อได้สำหรับปีนี้เพราะนั้นดูที่ Market Cap ครับดูที่ Market Cap นะครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่86 billion นะครับผมมองได้เลยครับว่าโอกาสนะครับ100เนี่ยเขาทำไปแล้ว100 billion ก็คือราคา600กว่าเนี่ยเขาทะลุขึ้นไปแล้วแล้วเขาก็ย่อตัวกลับลงมาตอนนั้นผมจะไม่ฟันธงแล้วนะ100 billion เนี่ยมันเด็กๆนะเขาทำได้อยู่แล้วเพราะนั้นผมมองไปที่ Market Cap 200 เลยครับเพื่อนๆก็เอานะครับคิดตามผมได้เลยนะครับมองไปที่นะครับ ตั้งเป้าไปที่200เลยนะครับนะเพื่อนๆสามารถกดขึ้นเลขตามได้นะครับ200 billion นะครับ200ตามด้วย0 9ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ลบด้วยจำนวนเหรียญนะครับเห็นไหมครับเหรียญที่เขามีอยู่ในระบบเท่าไหร่เอ่ยดูเหรียญที่เขามีอยู่ในระบบตอนนี้นะครับ154 ล้านนะครับ154 532 785โอเคนะผมจะเอาตัวเลขตรงนี้มานะแล้วก็มาหารเห็นไหมครับ หารด้วยจำนวนเหรียญที่มีอยู่ในระบบก็คือ154นะครับ532 758 ได้กับเท่าไหร่ครับ 1294 ครับเพื่อนๆ 1294 นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับผมฟันธงนะครับเพื่อนๆ จดไปได้เลยนะครับ เลขง่ายๆนะครับ แต่เป็นสูตรผมเลยนะครับ 1294 นะผมเอากลมๆครับ ภายในปีนี้นะครับ ก่อนจะจบ bull run นะครับ ผมมีความเชื่อแล้วด้วยศักยภาพที่ร้อนแรงนะศักยภาพที่ร้อนแรงนะครับ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานที่เขาดีมากๆนะไม่ต้องเขย่าขวดเยอะนะ ปัจจัยพื้นฐานเพื่อนๆ ไปหาข้อมูลกันได้นะครับ เพราะนะว่าปัจจัยพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วนะเป็น Exchange อันดับหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นดึงดูดลูกค้าดึงดูดนักลงทุนมาถือ BNB อย่างมากมาย เพราะฉะนั้นผมมองเลยกลมๆครับ 1,200 นะครับ ผมฟันธงครับ อาจจะได้เห็นในปีนี้นะครับ 1,000 ถึง 1,200 ผมมองว่าไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับ BNB โอเคไหมครับ ฟันธงให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ถือยาวอยู่กอดไว้นะ ผมก็ยังกอดอยู่นะ ผมแบ่งขายไปขายหมูไว้นะ ผมแบ่งขายสั้นไปตอน 408 เหรียญนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็เก็บมา 70%เลยนะ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เสียดายอะไรนะ ถือว่าเป็นการเก็บสั้น เก็บสั้น เก็บกำไรเข้าพอร์ตเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมสอนนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 นะ เพราะนั้นผม ขายหมูไหมก็ไม่เชิงขายหมูนะ <laughs> ขายหมูตัวใหญ่นะ ขายหมูก็ได้มา 70%ขายไปตอน 408 แต่ตอนนี้ไม่มีขาย <laughs> ถือยาวอย่างเดียวนะตอนนี้ผมกอดนะครับ แล้วก็ stacking อยู่ใน Binance นะครับ ตอนนี้ถือยาวอย่างเดียวนะครับ แบ่งขายมานิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เก็บกำไรเข้าพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมองเลยครับเป้าหมายผมจะขายอีกทีนะครับ ถ้าไม่แตะ1,000ถึง 1,200เนี่ยผมจะไม่ขายเด็ดขาดบอกเลยนะ บอก FC ผมทุกท่านเลยนะ เป้าหมายต่อไปนะครับสำหรับ BNB นะครับ 1,000 ถึง 1,200 US ดอลลาร์มีโอกาสได้เห็นปีนี้ฟันธงครับ <laughs> โอเค ไปเหรียญที่ต่อเลยครับ ไปเหรียญ ADA นะครับ Cardano นะครับ ตอนนี้ อยู่อันดับที่ 6 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่เหรียญ 40 นะครับ เทรดอยู่ที่ 1.40 นะครับ เมื่อวานก็ขึ้นมาที่ 6.35 นะครับ ตอนนี้ Market Cap อยู่ที่ 45 billion US ดอลลาร์และยังไงต่อ Cardano นี่แช่มานานมากลูกชายผมนะครับดึงเกมรออยู่นานมากนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ยังไงผมก็ต้องสนับสนุน ยังไงก็ต้องเชียร์ลูกชายผมให้ขึ้นไปอยู่อันดับ 4 นะครับ อันดับ 3 คงจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าพี่ใหญ่ BNB เขาขึ้นไปสูงแล้วเกินนะ เพราะนั้นตรงนี้ก็มาลุ้นว่า ADA ผมนะจะต้องแซงนะครับ Tether แล้วก็ XRP ขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ให้ได้ เพราะนั้นจะขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ให้ได้เนี่ยแปลว่าอะไรครับต้องแตะ 100 billion เพราะนั้นเพราะผมจะคำนวณเลยนะครับว่า ADA นะเป้าหมายต่อไปเลยนะเป้าหมายเรียกว่าจะเป็นเป้าหมายกลางถึงใหญ่สำหรับปีนี้นะสำหรับปีนี้นะ100 billion US ดอลลาร์เพราะนั้นเราไปคำนวณกันครับ100 US 100 billion market cap นะเพราะนั้นเราก็จะเอา 100 ตั้งนะครับ100 นะครับ แล้วก็ 09 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนเหรียญที่เขามีอยู่ในระบบณช่วงเวลานี้ก็คือ31 billion นะ 31948 948 309 441 ก็จะได้เท่ากับ 3.13 นะครับ 3.13 โอเคไหมครับ 3.13 นะครับฉะนั้น ADA นะครับผมมองเลยครับใน bull run เนี่ยครับกำลังบินขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะแตะ 3.13 หรือกลมๆ 3 เหรียญครับ สำหรับภายในปีนี้หรือเร็วๆนี้จะได้เห็น 3 เหรียญนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องทำแน่นอนต้องทำอันดับขึ้นไปแล้วต้องทำ Market Cap ให้ได้ 100 Market Cap ก่อน 100 billion ครับ 100 billion Market Cap ให้ได้ก่อนนี่คือเป้าหมายแรกและผมเชื่อมั่นศักยภาพของ ADA ทำได้แน่นอนครับ 3 เหรียญนี่วางมาเลยครับฟันธงครับ 3 เหรียญได้เห็นแน่นอนภายในปีนี้นะครับหรือมากกว่านั้นด้วยดังนั้น ADA ลูกชายผมฟันธงปีนี้ได้เห็นแน่ๆ 3 เหรียญครับผมฟันธงครับ <laughs> โอเคไปต่อครับไปดูนะครับเหรียญตัวน้อยนิดแต่ว่ามีศักยภาพที่ร้อนแรงเลยนั่นก็คือ VeChain VET นะครับ VET ตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 นะครับเทรดอยู่ที่ราคา 0.15 เซนนะครับแต่ว่าร้อนแรงมากขึ้นแบบไม่เหนื่อยนะครับตอนนี้ run parabolic run มาแล้วเนี่ย30 กว่าวันแล้วครับเรียกว่า top form ที่สุดแล้วนะครับ top form ของ top form เลยนะครับวิ่งขึ้นมาสูงมากๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยเลยนะใครที่เรียนกับผมมาจะรู้ว่า parabolic run แปลว่าอะไรนะตอนนี้วิ่งมาอย่างไม่มองข้างล่างเลยนะวิ่งลงมาวิ่งขึ้นเนี่ยไม่มองเหวเลยนะครับตอนนี้ขึ้นมาน่าจะทำ40 วันด้วยรอบนี้นะครับอาจจะทำถึง 40 วันด้วยเพราะนั้นมาดูกันครับว่า VET หรือว่า VeChain นี้จะไปได้ไกลถึงไหนตอนนี้นะครับ Market Cap อยู่ที่เท่าไหร่ครับน้อยมากครับอยู่ที่9 billion นะครับ9 billion เองเพราะนั้นโอกาสนะผมฟันธงเลยครับ VeChain นะครับจะดีดตัวนะจะดันตัวเองขึ้นมาติดอันดับ top 10 ได้ไหมผมเชื่อว่ามีศักยภาพตอนนี้มองแค่นี้ก่อนเลยครับปีนี้นะครับ VeChain จะขึ้นมาอยู่อันดับ top 10 ได้นะผมเชื่อว่ามีศักยภาพที่จะขึ้นมาติด top 10 ได้เพราะนั้นจะขึ้นมาติด top 10 ได้ต้องทำ Market Cap ให้ได้15 billion ครับก็คือ15 billion นั่นเองงั้นเราไปคำนวณกันนะครับว่า VeChain จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะก็ตั้งด้วย15 billion นะครับ15นะครับ09ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9หารด้วยจำนวนเหรียญที่เขามีอยู่นะปัจจุบันนะครับ64 billion นะครับ64นะครับ315 315ครับ315 576แล้วก็989เท่ากับแต่แน่น 0.233 นะครับ 0.233 นะครับก็คือประมาณ 23 เซนฟันธงครับภายในปีนี้มีโอกาสได้เห็น VeChain ขึ้นขยับมาติดอันดับ top 10 และก็ราคาอาจจะขึ้นมาถึง 23 เซนนะครับให้เห็นกันเร็วๆนี้เพราะนั้น 23 เซนไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ VeChain นะครับเตรียมตัวได้เลยครับตรงนั้น ยังคิดอยู่นะ23 เซนจะเก็บสั้นดีไหมนะตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับ VeChain เนี่ยนะครับนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 ก็ทราบดีนะ ตัวผมเองนะครับไม่มีประกาศขายครับ VeChain กอดแน่นนะครับ เพราะว่าเขาสร้าง Passive Income ให้ใน Binance เนาะเราไปฝาก Saving เราก็ได้ Vito ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้น VeChain ไม่มีการแบ่งขายสั้นเลยสำหรับผมถือยาวตลอดนะครับแจ้งให้ FC ทุกท่านทราบนะเพราะนั้นขึ้นไป 23 เซนก็ยังคิดดูก่อนด้วยนะ ว่าจะขายดีไหมนะ เพราะว่า VeChain นี่ปัจจัยพื้นฐานดีมาก ๆ จริง ๆ นะครับ เพื่อนๆลองติดตามนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ VeChain นี่ถือว่าเป็นบล็อกเชนที่เป็น supply chain เนี่ย top top เลยนะครับแล้วว่า ระบบปฏิบัติการเขาระบบการใช้งานจริงเนี่ยนะครับเขากำลังเริ่มแล้วเดี๋ยวโควิดไปเนี่ยผมบอกเลยว่า VeChain มาแรงกว่านี้อีกนะครับเขาติดที่โควิดนะครับเพราะว่ามันเป็นบล็อกเชนที่สามารถใช้ได้จริงกับชีวิตประจำวันของเรา เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ ผมจะเขย่าขวดแค่นี้นะ เพราะนั้น VeChain นะครับ VET แรงจริง ๆ นะครับ 23 เซนเตรียมรอเจอกันแน่นอนครับเพื่อนครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่ 3 เหรียญนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาวิเคราะห์บิตคอยน์ให้วันนี้เวลาไม่พอต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์มาคุยกันครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้านขวามือนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บิตคอยน์นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ fundamental นะปัจจัยพื้นฐานและก็ในด้านของ technical analyze วันนี้ต้องลาไปก่อนจริงๆครับ เวลามีจำนวนจำกัดนะครับ เวลาน้อยครับ เพราะนั้นเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ See you tomorrow morning. Have a nice day. Bye.